สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับหากพูดถึงตำนานมวยลืมตายครับหรือคู่มวยนรกแตกครับในยุคทองของมวยไทยครับจะขาดคู่ของหลักหินวสันต์สิทธิ์กับดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่างไม่ได้ครับท่านผู้ชมที่ขึ้นชื่อเรื่องการแลกหมัดแบบไม่มีใครยอมใครนะจนกลายเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ที่แฟนมวยยุคเก้าสิบต้องจำติดตาท่านครับท่านผู้ชมหลักหินวสันต์สิทธิ์ครับฉายาหมัดพญายมครับหรือมนุษย์หินครับขึ้นชื่อเรื่องความถึกทนนะเดินหน้าฆ่ามันหมัดหนักเหมือนค้อนปอนท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่างครับเตะซ้ายทักทายฮะฉายาซ้ายตกนรกครับสไตล์การชกคือ ดุดันฮะบ้าดีเดือดหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วครับทั้งคู่ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับจิ้มหมัดซ้ายทักทายครับดอกไม้ป่าฮะ หลักหินเดินเข้ามาจิ้มขวาลำตัวไปหนึ่งทีครับ วางแข้งซ้ายโอ้โหต่อยขวาขึ้นครับมา ต่อยซ้ายครับโทษทีครับจิ้มซ้ายลำตัวขึ้นมาครับสำหรับหลักหิน หมัดนี้ก็ออกได้ไวมากครับสำหรับหลักหินคนนี้โอ้โห มีสไตล์การออกหมัดที่มีเสน่ห์มากครับท่านผู้ชม ดอกไม้ป่านี่ สวมกราดแน่นอย่างดีฮะโอ้โหรู้ว่าวันนี้จะเจอกับอะไรครับมาหลักหินต้องหินแท้ๆครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เตะซ้ายครับโอ้โหมาโอ้โหจังหวะต่อยซ้ายของไอ้ดอกไม้ป่าครับมา หลักหินคือได้แข้งซ้ายออกมานะฮะ ยกแรกเท่านั้นนะท่านผู้ชมคู่นี้เจอกันมาหลายครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาหลาย รุ่นนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหตีถีบยอดหน้าครับโอ้โหเอาตีนครับไปพักยอดหน้าของหลักหินไว้ครับสำหรับดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่างฮะโอ้โหแน่นอนเหลือเกินฮะท่านผู้ชมว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมหรือเปล่าครับมาลูกถีบลูกนี้ฮะสำหรับหลักหินนี่เดินถีบคืนฮะโอ้ยไปอู้ฮุกซ้ายฮะท่านผู้ชมฮุกซ้ายตรงที่พัดขวาขึ้นมาเตะขวาตามครับ มาเป็นชุดครับตอนนี้โอ้โหไปเหยียบสายไฟครับมาให้งูมันตื่นฮะตอนนี้ เอา หลักหินฮะโดนถีบหน้าไปหนึ่งทีครับนี่ครับจิ้มขวาลำตัวมาหนึ่งครั้งฮะ เตะขวาขึ้นแล้วโอ้โหโอ้โหเตะดังป้าท่านผู้ชมตีเตะขวาขึ้นมาเตะซ้ายขึ้นครับสำหรับดอกไม้ป่าฮะโอ้โหไม่กลัวนะครับอาวุธทันกันครับตอนนี้มาตีวางแข้งซ้ายฮุกขวาเตะซ้ายโอ้โหดอกนี้ล้มทั้งยืนนะดูฮะ จังหวะนี้โอ้โหเตะเต็มตีนนะโอ้โหคุณเอาตีนมาพักยอดหน้าผมได้ยังไงครับสำหรับ อ่าหลักหินคิดในใจนะโอ้โห เดินหน้าข้ามมันครับตอนนี้โอ้หลักหิน โอ้ยครับ อยู่ที่การคุมอารมณ์ของตัวเองฮะท่านผู้ชม คุมอารมณ์ของตัวเองไม่ดีก็เกมก็จะเดือดนะฮะวางแข้งซ้ายขึ้นโอ้โหเตะทัดดอกไม้ครับท่านผู้ชมเตะขวาขึ้นครับสำหรับหลักหินนะอุจิ้มซ้ายลำตัวหนึ่งที เคาะซ้ายเตะซ้ายหลุดเข้ามาสำหรับปอดอกไม้ฮะ ดอกไม้ป่านะโอ้โห เล่นลูกหนักเหลือเกินครับวางแข้งซ้ายครับมา ไอ้ยาซ้ายหัวบอกไม่เท่าไหร่ครับสำหรับหลักหินฮะรับได้เตะซ้ายหนึ่งทีครับดอกไม้ป่า โอ้โหออกอาวุธนี่เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ การออกอาวุธของทั้งคู่ครับ ไปครับโอ้โหมันจบที่หนึ่งครับมาโอ้ยเอาตีนไปลูบหน้าหลักหินฮะ โอ้โหเป็นเรื่องครับมาต่อเกมกันยกที่สองต่อฮะคนนี้ชกกันห้ายกนะฮะท่านผู้ชมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับเวทีลุมพินีฮะลุกเป็นไฟฮะท่านผู้ชมนี่ครับคัดมาให้มันมันมาเจอแบบนี้ฮะ มาร่วมย้อนรอยและลึกถึงความหลังกันอีกสักครั้งฮะท่านผู้ชมมาเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังฟังกันอีกสักครั้งนะฮะ เดินครับสำหรับหลักหินตอนนี้ วางขวาหนึ่งทีครับ จดจดจ้องจ้องครับสำหรับหลักหินหมัดจะออกตอนไหนฮุกซ้าย มาเกือบไปแล้วครับโอ้โหดอกไม้ป่าแกก็บวกหมัดซ้ายมาเลยเหมือนกันฮะ ดูครับ รู้รู้ไส้รู้พุงกันหมดครับเจอกันมาหลายครั้งฮะขยับหน่อยนี้เป็นเห็นครับ วางแข้งซ้ายครับดอกไม้ป่าอุ้ยพอยอุ้ยออกหนึ่งชุดครับมาโอ้โหหมัดพญายมฮะท่านผู้ชม จะได้ฉายหรือเปล่าครับจะได้ฉายหรือไม่ครับในค่ำคืนนี้มาลุ้นกันนะฮะเตะซ้ายครับสำหรับดอกไม้ป่า เสียบคำครับเสียบเข่าฮะอู้จะสับศอกเตะซ้ายก่อนแล้วกันครับ มารู้ตัวครับแกดึงหน้าโยกตัวครับสำหรับดอกไม้ป่าฮะ เดินเข้าหาหลักหินวสันต์สิทธิ์ตอนนี้ มา จะเอาคืนให้ได้ครับแหมไปทียอดหน้าแกครับในยกที่หนึ่งฮะท่านผู้ชมวางแข้งซ้ายครับโอ้โหจังหวะนี้คืนมาหนึ่งชุดครับมา ตัวออกซ้ายออกขวาแล้วตามด้วยแข้งขวาของหลักหินนะฮะ เดินครับตอนนี้หลักหินเดินครับ ถีบออกครับดอกไม้ป่า มา ใครมันจะหนักกว่ากันใครมันจะแน่กว่ากันฮะท่านผู้ชมโอ้โหไม่รู้ทราบว่าท่านท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ พยายามสักศอกโอ้โหหักศอกซ้ายมาครับสำหรับดอกไม้ป่าฮะท่านผู้ชม เล่นของมีคมงัดมาใช้แล้วครับตอนนี้ หลักหินยังไม่ตื่นนะฮะเดินเคาะไปเรื่อยอยู่ครับตอนนี้เคาะอู้นี่ครับสับศอกซ้ายมาเลยครับโอ้โหโอ้โหดอกไม้ป่าแค่จะฟันเท่านั้นครับหลักหินฟันมาเลยครับ มาคุณจะใช้ใช่ไหมผมใช้ก่อนแล้วกันโอ้โหเตะซ้ายทัดดอกไม้แล้วครับ นี่จะเตะซ้ายหลุดครับโอ้โหโดนฮุกซ้ายคืนออกไป โอ้ยมา เอาสิครับแพทย์สนามไปนี่ต้องลุกขึ้นยืนครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมอู้แทงต่ำฮะตรงกระจับครับขอโทษขอโพยครับนี่ครับสุดยอดนะสปิริตนักกีฬาท่านผู้ชม มาขอโทษกันเองนี่จบฮะมา อย่างที่บอกครับแพทย์สนามต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาสำหรับคู่นี้ วางแข้งซ้ายโอ้โหไม่ดึงครับมาแกดึงไม่ออกฮะดึงกลับฮะสำหรับดอกไม้ป่า หลักหินเดินย่องเข้าหาตอนนี้ วางแข้งซ้ายหลุดครับแข้งขวาโทษทีฮะ เหนียวเตะซ้ายอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับดอกไม้ป่ามา ออกอาวุธนี้ตีหวางแข้งซ้ายโอ้เต็มคอโดนฮุกซ้ายขึ้นไปจิ้มเข่าขวาขึ้นครับสับศอกขวาโอ้โห มาให้เห็นครับสำหรับศอกขวาของหลักหินฮะวสันต์สิทธิ์ครับตอนนี้ท่านผู้ชมงัดมาเลยครับสองครั้งวัดระยะไปก่อนฮะท่านผู้ชม มา ดอกไม้ป่าพยายามหาจังหวะที่สองอยู่นะครับนี่โอ้ยคัดขวาเตะซ้ายขึ้นครับสำหรับดอกไม้ป่า บทยกที่สองครับมาเกมเริ่มจะเดือดมาต่อเกมมันจะยกที่สามต่อท่านผู้ชมนี้ขึ้นมาครับเอาละฮะรอกันเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องฟังเสียงคุยเสียงแต่ฮะเตะซ้ายครับต่อยซ้ายตามครับสำหรับดอกไม้ป่า อุปสรรคโอ้โหแกเดินฮะโอ้โหหลักหินเดินจิ้มครับลำตัวจิ้มล่างสลับบนครับตอนนี้ขอขวาหนึ่งทีอุ้ยหัวโยกครับสำหรับดอกไม้ป่าโดนขวาเข้าไปโอ้โหโดนขวาจิ้มลำตัวอีกหนึ่งครั้งว่ายังไงพ่อคุณว่ายังไงครับว่ายังไงโดนต่อยขวาหนึ่งทีเตะซ้ายหลุดครับอุ้ยดอกไม้ป่าเอายังไม่หลุดออกจากมุมนะฮะยังหนีไม่พ้นครับ โอ้โหแกเดิน เดินจี้โอ้โหสับศอกขวาหน้าสะบัดครับดอกนี้ท่านผู้ชมสับศอกซ้ายหนึ่งทีอุ้ยเตะซ้ายขึ้นออกมาครับดอกไม้ป่าโดนโอ้โหอัปคัดขวาขึ้นสับศอกขวาเตะซ้ายว่ายังไงว่ายังไงประคัดขวาหนึ่งทีสับศอกซ้ายขึ้นออกมาครับดอกไม้ป่ากระทุ้งเข่าซ้ายยัดเข้ามา โอ้โหนี่ครับ เกมไม่เดือดใช่ไหมเดือดนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมโอ้โหเตะซ้ายโอ้โหเต็มร่องตีนฮะดอกนี้กระทุ้งเข่าขวายัดเข้าไปโอ้โหโดนหมัดซ้ายของดอกไม้ป่าครับสำหรับหลักหินเอามวยหมัดเจอมาครับตอนนี้โดนหักศอกซ้ายหนึ่งทีว่ายังไง ว่ายังไงครับหลักหินต่อยซ้ายขึ้นออกมาจิ้มเข่าซ้ายยัดออกไป จับได้ครับขำฮะขำกระซัวเข่าซ้ายโอ้โหจับพ่อคุณจับพ่อคุณมาเตะซ้ายหนึ่งครั้งโอ้โหมาต่อยซ้ายโอ้โหหัวโยกครับตอนนี้หลักหินโดนหมัดของดอกไม้ป่าครับตอนนี้โอ้โหจับพ่อคุณมาเดินอู้กระซวกเข่าขวาหนึ่งทีอย่าให้ได้ค้ำฮะอย่าได้ให้ค้ำครับอย่าได้ให้ค้ำมียอกครับเอวเออนี่ยอกมาเตะซ้ายหนึ่งทีครับมา ดูว่าท่านผู้ชมเตะซ้ายหลุดโอ้โหโดนมาหลุดเหมือนกันครับไปจังหวะออกมาซ้ายของหลักหินฮะ พยายามจะทำโทษนะครับมาเหยียบดึงมาเสียบได้ไหมโอ้โหตีครับบินตีแล้วโอ้โหยัดเข่าซ้ายเต็มหน้าอกครับดอกนี้กรรมการเห็นหรือเปล่าโอ้โหจังหวะจิ้มลำตัวขึ้นสลับบนครับโอ้โหต่อยฮะหลักหินต่อยนะครับตอนนี้ นี่เตะซ้ายขึ้นครับดอกไม้ป่าโอ้โหอย่าให้แกได้ต่อยครับตอนนี้การฟันยังเกรงเกือบแล้วท่านผู้ชมเก่งมัดเต็มเหนียวฮะรอเป้าชัดเจนเท่านั้นครับรอจะล็อกเป้าหมายท่านผู้ชมดูครับสำหรับหลักหิน โอ้โหต่อยซ้ายฮะสวยฮะดอกไม้ป่าถีบออกครับ หลักหินว่ายังไงครับ <laughs> แกเดินตัวเก่งมาแล้วครับตอนนี้จิ้มโอ้โหต่อยขวายัดเข้าไปครับเต็มใบหน้าของดอกไม้ป่า โอ้โห แลกกันแบบนี้ครับมวยยุคทองของเราอะท่านผู้ชมปีสองห้าสามสี่ครับเวทีลุมพินีลุกเป็นไฟครับจังหวะสับศอกขวาหนึ่งทีเรียบโดนศอกซ้ายคืนออกมาครับดอกไม้ป่าคืนออกไปฮะ สับศอกซ้ายครับสำหรับหลักหิน โอ้โหต่อยซ้ายตรงนี้โอ้โหเต็มเข้ามาครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้ใครจะไปเชื่อฮะ โอ้จังหวะจะถอดนะครับโดนหมัดซ้ายของหลักหินครับซัดเข้าไปเต็มใบหน้าของดอกไม้ป่าครับตอนนี้ โอ้จิ้มขวาลำตัวหนึ่งทีพัดขวาต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โหมาเป็นชุดครับโอ้หลักหินต่อยแล้วครับตอนนี้หัวโยกครับอุ้ยวางไงครับมาโอ้โห ล้มจนได้ครับครั้งที่สองกรรมการนับฮะครั้งนี้นับแล้วท่านชมมาโอ้โหมาเดินครับยังไหวฮะชกต่อ ไหมหมดยกพอดีครับโอ้เจ้าตัวมาไปโดนช่วงปลายยกครับมาดอกไม้ป่ามาต่อเกมมันคือยกยกที่สี่ต่อท่านชมมาบอกเลยโคตรมันนะคุณนี้สับศอกซ้ายไม่ถึงครับอุ้ยขาพาการคอครับสำหรับดอกไม้ป่า เจตนาดีฮะหลักหินเดินเข้าหาตอนนี้ยกที่สี่ได้ได้เป็นได้นับไปแล้วนะฮะท่านชม นี่ครับมีคะแนนทุนไปแล้วครับเตะซ้ายโอ้โหโดนซ้ายครับท่านชมดอกไม้ป่าเริ่มจะใช้หมัดในยกที่สี่ฮะว่ายังไงนี่ครับต่อยซ้ายจิ้มเข้าไปครับ นี่จะเตะอู้ตวัดขวาขึ้นก้านคอจิ้มขวาลำตัวครับหลักหินต่อยแล้วครับแกต่อยแล้วครับท่านชมนี่ครับต่อยคืนครับโอ้ดอกไม้ป่าไม่มีเลยจะเสียฮะตอนนี้มาหมัดหมัดก็มีครับหมัดก็พกมาฮะนี่ครับต่อยฮะต่อยซ้ายต่อยซ้ายฮะอุ้มยัดเข่าขวามา มาเดินเข้ามาครับเตะซ้ายหนึ่งทีเดินเข้ามาโอ้ยดอกนี่ครับ หลักหินพยายามคืนด้วยจังหวะสองนะท่านชม นี่โอ้ยวางแข้งซ้ายสวย แล้วเดินครับเดิน เดินหาเป้าฮะเดินหาของโอ้โหจังหวะสับศอกซ้ายดอกนี้สับศอกซ้ายดอกนี้มาเบิ้ลไปสองทีอ่ะอู้เตะแข้งซ้ายหนึ่งทีหลักหินว่ายังไงครับตีพัดขวาคืนมาหนึ่งดอกครับนี่ต่อยสองแล้วหนึ่งทีเตะซ้ายคืนไปครับสำหรับดอกไม้ป่า โอ้ยซัดกันแบบนี้ท่านชมดูไอ้เหี้ยโอ้ยัดเข่าอะ เข่าซ้ายนี่บินตีครับโถมน้ำหนักที่เข่าอย่างเดียวครับท่านชม เดินครับโอ้ยฮุกซ้ายหน้าสะบัดครับน้ำกระจายฮะโดนซ้ายของดอกไม้ป่าเหมือนกันสำหรับหลักหินฮะแต่ไม่มีอาการครับดูครับสไตล์การโอ้โหแกเดินฮะ ดอกไม้ป่าเดินตอนนี้ครับ อูจะเอาคืนจะเอานับคืนให้ได้ฮะท่านชม ไม่มีอะไรจะเสียครับมีแต่ศอกกับหมัดเท่านั้นครับแย่แข้งไปก่อนครับจังหวะโดนตบขวามาหนึ่งทีครับโอ้โหโยนเข่าขวายัดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งสับศอกซ้ายหนึ่งทีต่อยซ้ายหนึ่งครั้งโอ้โห โอ้ เอางานยากครับตอนโอ้โหสับศอกขวาระยะประชิดครับสำหรับดอกไม้ป่า เดินครับพี่เลี้ยงสั่งให้เดินเดินอย่างเดียวถีบยอดหน้าอีกแล้ว มาอีประคัดขวาไม่ถึงก็เตะซ้ายหลุดครับ ตวัดก้านคอไปหน่อยเดียว ดูฮะโฉบเฉียวใบหน้าไปนะครับจังหวะต่อยของ นี่ครับมาอีกแล้วครับหนึ่งชุดครับ ดอกไม้ป่าพยายามออกหมัดฮะท่านชมอุ้ย ต่อยฮะมาโอ้โหเริ่มจะต่อยได้ฮะท่านชมไม่จะจะทันหรือเปล่าครับดูฮะต้องเดินจริงๆฮะ นี่ครับเตะซ้ายฮะหลักหินพยายาม พยายามทำไงโยนเข่าขวายัดออกมาเตะซ้ายคืนออกไปครับดอกไม้ป่าโอ้โหกลัวหมัดอัปคัตของขวาของหลักหินเหลือเกินนะท่านชมอย่าเดินหน้าลอยครับสำหรับดอกไม้ป่า อย่าหลุดจะหลวมเดินเข้าไปเป็นอันขาดฮะ ล็อกเป้าไว้อยู่แล้วครับเตะซ้ายหลุดครับมาดอกนี้อู้เฉียวใบหน้าของหลักหินไปหน่อยเดียวฮะ เดินมาเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับโอ้โหวางแข้งได้เนียนตาจริงๆครับสำหรับดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่างฮะ เดินครับตอนนี้ เดินอย่างเดียวครับสำหรับดอกไม้ป่าวางแข้งขวาครับโอ้โหมาผ่อนครับผ่อนช่วงปลายยกนะฮะว่า อู้ให้ได้พักหายใจกันหน่อยครับโอ้โหซัดกันแบบนี้ท่านผู้ชมคนดูนั่งเก้าอี้ไม่ติดครับอู้ต่อยซ้ายฮะโอ้โห น่าสะบัดครับสำหรับหลักหินโดนครับแหม่ยัดเข้าไปครับหมดยกที่สี่ท่านผู้ชมมาต่อเกมกันชกยกที่ห้ายกสุดท้ายฮะนี่ครับความดุเดือดในปีสองห้าสามสี่ครับเวทีลุมพินีท่านผู้ชมในประเทศไทยเราเตะซ้ายครับมายอดมวยทั้งคู่ครับมวยไทยยุคทองครับสับศอกซ้ายครับสำหรับดอกไม้ป่าฮะอู้โดนหมัดอีกแล้วครับโดนหมัดอีกแล้วครับโอ้โหแกต่อยเป็นชุดครับมาสำหรับหลักหินฮะ อย่าไปเถียงอย่าไปต่อกรกับแกเป็นอันขาดครับสำหรับเรื่องหมัดที่จะสับศอกมาศอกคนละทีครับเอา โอ้โห เดินโอ้โหกระซวกเข่าขวาต่อยซ้ายยัดเข่าซ้ายตามครับสำหรับดอกไม้ป่า โอ้อย่างที่บอกครับมีแต่ศอกกับหมัดเท่านั้นครับถึงจะตามทันครับสำหรับดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่าง มาเดี๋ยวจะคิดได้หรือเปล่าโดนเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับมา นี่พยายามต่อยซ้ายนะฮะท่านผู้ชมโดนโอ้โหนะสับศอกซ้ายฮะ นี่ครับสับศอกฮะไม่มีอะไรจะเสียฮะตอนนี้โอ้ ไม่เสียคะแนนไม่เสียคะแนนก็เสียโฉมฮะท่านผู้ชมโอ้โหเจ้าพระคุณคุณพระมา นี่ฮะเดินครับ ล็อกวงในนี่แกพยายามถอดแล้วไม่คืนนะโอ้โหเก็บอาวุธโคต่อสู้ครับสำหรับหลักหินวสันต์สิทธิ์ครับมา โอ้โห มา เดินครับดอกไม้ป่าฮะท่านผู้ชม เดินตามล่าฆ่ามันฮะท่านผู้ชมถีบครับมา โดนไปเยอะนะครับสำหรับดอกไม้ป่า แกแก อึดแกทนเหลือเกินฮะดูครับท่านผู้ชม โอ้ยังเดินเข้าหาในยกห้าครับไม่มีท้อครับสับศอกขวาหนึ่งทีครับมา มีหรือเปล่าครับปาฏิหาริย์ มันลุ้นกันฮะ เดินครับ วางแข้งขวาขึ้นออกมาวางแข้งขวาขึ้นออกไปครับสำหรับดอกไม้ป่า ไม่ลดละความพยายามครับ หลักหินนี้เห็นอาวุธคู่ต่อสู้หมดแล้วนะเก็บได้เป็นเก็บฮะ ไม่ปะทะซึ่งซึ่งหน้าครับตอนนี้ โฉบฉวยอย่างเดียวครับอุ้ยเตะขวาตวัดการคอครับน้ำหนักไม่มีครับแม่ถ้ามีนี่เป็นเรื่องฮะ วางซ้ายหนึ่งทีครับดอกไม้ป่า ดูครับ จะได้ไหมฮะท่านผู้ชม โอ้แกต่อยนี่ใช้ ไอ คิว สมองมวยครับสำหรับหลักหินวสันต์สิทธิ์คนนี้โอ้โห นี่ครับไม่ได้ใช้แต่กำลังนะฮะโอ้โห จับได้ทีบออกมาครับโอ้ ยอดมวยทั้งคู่นะครับในยุค อดีตของไทยเราท่านผู้ชม นี่ครับเซียนมวยเก่าๆนี่ที่เข้ามารับชมนี่คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่า มันเป็นอย่างที่ผมกล่าวไว้หรือเปล่าท่านผู้ชมครับมาเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้นำคลิปคู่มวยเดือดๆมันๆแบบนี้มาให้ผู้ชมได้รับ นี่ครับรับ รับชมกันอีกสักครั้งนะโอ้โหจังหวะ มา ไม่ลดละครับสำหรับดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่างฮะ พยายามเดินต้อนอยู่ครับ ถีบออก <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับถีบอย่างเดียวฮะตอนนี้ หลักหินนี้เห็นอาวุธคู่ต่อสู้หมดแล้วครับ ไม่ปะทะซึ่งซึ่งหน้าครับไม่แลกครับตอนนี้ วางซ้ายหนึ่งทีครับ หลักหินวิ่งเข้าไปหาไม่ทำเหมือนจะไม่ทำด้วยนะฮะท่านผู้ชม ไม่ทำจริงๆโอ้โหสุดยอดสปิริตนักกีฬาฮะโอ้ผมเพิ่งเห็นนะไม่ยับจบยกที่ห้าครับ โอ้สุดยอดจริงๆคู่นี้ และนี่แหละครับคือภาพที่จำไม่มีวันตายจากใจแฟนมวยชาวไทยนะครับการปะทะกันของหมัดพญายมครับและซ้ายตกนรกครับบนเวทีลุมพินีในปี สองห้าสามสี่ ครับแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า สามสิบ ปีครับแต่ความเดือดในวันนั้นยังคงเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณครับที่ร่วมย้อนรอยความมันไปกับเราในไฟนรกแตกไฟนี้ครับ